ภัทรพรอินมั่นนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องนึงค่ะ อายุ 20 ปีนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ สาขาการท่องเที่ยวและก็การโรงแรมนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับความรู้สึกน้องนึงนะคะที่มีต่อ ประชาคมอาเซียนนะคะน้องนึงรู้สึกว่าประชาคมอาเซียนนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และก็มีผลดีนะคะ มีผลดีต่อประเทศไทยอย่างมากเลยนะคะ อย่างเช่น การคมนาคมนะคะ การศึกษารวมไปถึงการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ค่ะน้องหนึ่งสุดท้ายนี้นะคะ น้องหนึ่งก็อยากจะฝากขอฝากทุกคนนะคะ ให้ทุกคนเตรียมความพร้อมนะคะ ก้าวไปสู่ ประชาคมอาเซียน แล้วก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับเพลงแรกนะคะ น้องหนึ่งขอเป็นบทเพลงประกวดก่อนแล้วกันค่ะ ชื่อบทเพลงว่าสาวเพชรบุรีค่ะ อันนี้เป็นเพลงโชว์นะคะ ขออีกเพลงหนึ่งเป็น ค่ะเพลงนี้ค่ะ หนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่องสู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันปีกลางก็เหมือนเพชรนั้นใกล้ ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่เพื่อจะปีที่รอเช้า เย็น มีหนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่งไม่หวังเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้น ก็ไม่เห็นหวังเรียงเคียงชม แล้วใคร ลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นคร ปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุด ระทมแสนทรมาน มองยอดเขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า โท บุญลูกมี เพียงต้นยา วาสนา จึงพา เป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่านจากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณคง ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ ก็มารับฟังบทเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งบทเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าช้ำกว่าเดิมค่ะ บทเพลงนี้เป็นบทเพลงโชว์นะคะ หน้าเดินมางานแต่งงานเธอ อยากจะเจอผู้ชายสองใจ เจอวันนี้เธอจะตีหน้าไหน โรคเมินจะขึ้นเท่าไร โรคใบจะกินกี่คน ตั้งใจมาผ่านให้งานพัง ให้มันดังไปแสนตำบลว่างานนี้มีสตรีหน้าทนมายืนประท้วงคนรักเก่าถึงในงาน ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมานกลายเป็นเราเศร้า สมสารผ่านมองมัว ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตัว กะมาพานให้ทั้งงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำช้ำกว่าเดิม ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังนั่งเป็นกำลังใจกันอยู่นะคะก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะอยู่จนจบเลยแล้วกันนะคะ ดันมาตอนที่เจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวสุดแสนหวาน เจอหน้าเราเขาควรเศร้า แต่ทั้งสองเขาหน้าบานแทนที่เขาจะทรมาน กลายเป็นเราเศร้า สมสารผ่านมองมัว ช้ำใจ ในงานไม่เท่าไร แบกช้ำไป เกินร้อยเท่าตัว กะมาพานให้ทั้งงานปวดหัว กลับกลายเป็นตัวโดนกระหน่ำ ช้ำกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือและก็กำลังใจค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอามาลัยค่ะ โอ้โห มาแล้วนะคะ มาลัยน้ำใจจากน้องรอร่านะคะ <laughs> ค่อยๆเดินค่ะน้องนึงนี่ เอ๊ะ คุณสายน้ำผึ้งของดิฉันหายไปไหนแล้วคะ
อยู่ทางนี้ค่ะ
โอ้มองไม่เห็น
ขอ follow หน่อยค่ะ ขอ follow หน่อย
follow ส่องไปทางเธอเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะคุณ
นี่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 